นี่เนาะ ผู้ใดบ่มามื้อนี้ก็ขอให้สมย้อนหลังให้ได้เด้อ <laughs> หมาเห่าบ่กัดหรอกเพี้ยนๆ หมาฝาแฝด หมาฝาแฝด ถ่ายบริเวณให้เบิ่ง พรรษา อยู่เป็น 20 ปีแล้ว ติ้ว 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 ดูท้องฟ้าฝนกะตกมื้อนี้ก็ได้ จนบ่ได้เดินจงกรม ฝนแฮงเลยให้ ตกหัก อิหยัง สมย้อนหลังให้ได้เด้อ เห็นว่ามีประโยชน์ 34 นาที ยายนงสิเอาจัก 40 วิ 45 วิ แต่บ่อยากให้ขาดตอน ไม่อยากให้ขาด ชาติเป็นเมฆฝนที่ตกเช้าใหม่ๆ พักผ่อนไปในตัว ทำงานมาเบิดชาติเบิดปี ยายนงก็มาพักผ่อน สวยงามบ่เพี้ยนๆ บรรยากาศ มีโรงงานอยู่ใกล้บ้าน ขอบคุณเพื่อนๆ บ้านเหนือ บ้านใต้ บ้านไทย บ้านลาว บรรยากาศท้องฟ้าให้มาดูกันจ้า ว่าเห่าแม่ทำไม มาเล่นด้วยกันจ้า ผ้าก็ฝนเสาใหม่ๆ แนวในชีวิตเฮา เฮาก็มีความสุข มีความสุข แต่ละวันในครอบครัวนี้ มื้อนี้ก็เหลืออีกสองศีลก็ออกพรรษาเพี้ยนๆ ยายนงเข้ามาจำ บรรยากาศครึ้มมาแล้วก็แจ้งออก แล้วก็ตก แล้วก็ครึ้ม แต่ว่าสิได้เท่าใดก็บ่รู้ เพราะบ่ได้ตั้งเวลาไว้ รถแก่เหลียมา แก่เหลียมาเก็บไว้ ทำภารกิจส่วนตัวเบิดสุผู้สุคน แล้วก็นั่งสมาธิ ตอน 2 ทุ่ม ก็ยอดหน้าผานะพี่น้องนะ สบายใจของพวกเรา ยังมีสิ่งยึดเหนี่ยวในชีวิตเฮา เฮาก็มีความสุข มีความสุข แต่ละวันในครอบ อิหยัง มื้อนี้ยายนงไปมอบ หมาฝาแฝด หมาฝาแฝด ถ่ายบริเวณให้เบิ่ง บรรยากาศดีเก่ง ฝนเซาแล้วก็ปลอดโปร่ง บรรยากาศยามค่ำแลง ยามแลง เวลา 17 นาฬิกา 33 นาที ดูท้องฟ้าฝนกะตก มื้อนี้ก็ได้ จนบ่ได้เดินจงกรม ฝนแฮงเลยให้ตกหาก ก็ยอดหน้าผานะพี่น้อง งาม เฮ็ดมาเป็น 20 ปีแล้วล่ะ เข้าวัดถ้ำผาใหญ่ ถ่ายบรรยากาศรอบบริเวณ หนองสิหากันเฮ็ดตะอ้อย เฮ็ดอ้อยเบิดตำบล เบิดอำเภอ เบิดจังหวัด ของน้ำวัดให้เบิ่ง รู้สึกว่ามาพาก็ฝนเสาใหม่ๆ ของก็สิหาความสงบเสงี่ยม เดินจงกรมให้เบิ่ง เดินจงกรม ดีแล้วให้เพื่อนๆ บรรยากาศสดชื่นเลย ว่าให้เพื่อนๆ ได้ชมกัน โอ้ นี่เนาะ ผู้ใดบ่มามื้อนี้ก็ขอให้ชมย้อนหลังให้ได้เด้อ แก่เรือมาไว้สองลำแล้ว เพราะว่าน้ำก็ลดลงแล้ว ของก็สิหาความสงบเสงี่ยม เดินจงกรมให้เบิ่ง เดินจงกรม น้องสิถ่ายบรรยากาศรอบบริเวณให้เบิ่ง บริเวณที่วัด เพี้ยน บ่ว่าอยู่ส่วนใดของประเทศไทย ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน มื้อนี้ยายออกจากทางหลวงใหญ่ โลกว่าๆ โล 2 โล มืดเนาะเพื่อนๆ รู้สึกว่ามืด แล้วจนเท่าปานนี้ ฝนฟ้าก็ดีตลอด ค่ะ บรรยากาศเช้าแล้วก็อาบน้ำ ยายนงก็ว่ามาไลฟ์สดแด่ เพิ่มเวลาแด่ ก็มีสิ่งยึดเหนี่ยวในจิตในใจเฮา เฮาก็